ร้อมกันนะครับ สาม เอ้า นี่ ไหน คือหมูตัวแต่ อู้ คือบ่ คือบ่ ใส่ ใส่ ใส่
เอา
โอ้ ของแท้ ของแท้ ขาอยู่ในขา อยู่ในขา โอ้ย ขาเขา ขา ฮะ เอาขาเขาเสือก ไหน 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 โชว์หน่อย เว้ย นี่แหละ ตัวนี้แหละ ครับ ตัวหนึ่ง โอ้ นี่แหละคู่กันครับ หาตั้งนาน ใครวะ
โอ้ เปี้ยเถอะ บ่มาเลยนะ ไปอยากให้เขารู้ว่า แต่ว่าเดือนสองเดือนเขาเฮ็ด
ครับ สุกแล้ว ตาขาวก็กินได้แล้วครับ
แซ่บครับพี่น้อง แซ่บเด้อ โอ้ย หัวขาด มา อันนี้ออกก่อนครับพี่น้อง
ปอกเปลือกบ่
ปอกเปลือกครับ ปอกเปลือกละ
เอาเด้อ เอาเด้อ
พี่น้องเด้อ ปอกเปลือก
ท่านผู้ชมกินข้าวนำกันเด้อ
พอจะปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ อันนี้ครับเปลือกมัน ไล่เข้าไปครับพี่น้อง อ้าย มันเป็นตาแซ่บเลย เขาเรียกว่าปลาลอกคราบครับ นี่ฮะ บ้านเฮาคือปลาลอกคราบ ว้า มานี่ผู้ใดลุยก็ลุยเด้อ
อ่ะ คำใหญ่ๆ ไหมพี่ คำใหญ่ๆ
เอ้ย ฮะ
อื้อหือ แซ่บครับ แซ่บ แซ่บ มาเด้อ มาเด้อครับ ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ย เสียงแม่กูว่า ครับ มื้อนี้ก็
อ่ะ พอ
ด็อกเตอร์พามาหว่านปลาในสระเนาะครับเนาะ มื้อนี้ได้แหมาสี่ผืนครับ ก็ตอนนี้มากันสามคนก่อนเนาะครับเนาะ ครับ ทีมงานอีก คิดว่าน่าสิมาอีก สมทบอีกจักสามสี่คนครับ ก็สระบ่ใหญ่ครับ สระประมาณสองงานได้เนาะปอเนาะ สองงานครับ แล้วก็คันว่าได้ก็สิพากันย่างสู่เฮ็ดกินเนาะครับเนาะ อยู่แถวนี้แหละครับ ครับ ก็แหแรกสิเป็นการโยนปุ่มหล่อก่อนเนาะครับเนาะ ครับ ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมช่องช่างบ้านนอกเนาะครับ กับทีมงาน 800,000 ครับ <laughs> เพื่อนข่อยมันไปลีแล้วครับ แหแรกก็สิเป็นการโยนปุ่มก่อนเนาะครับเนาะ โยนปุ่มหล่อก่อนครับ แล้วก็สิหว่านอีกสี่แห เอ้ย สามแหเนาะครับเนาะ มื้อนี้เอามาสี่อันครับ ครับ ตัวนี้ก็โยนปุ่มไปแล้วเนาะครับเนาะ สองปุ่มเนาะ ถ่าอีกจัก 5 นาที ย้อย ย้อย เอาอีกแหหนึ่งไป หว่านตรงนั้นน่ะ คู่กันเลย เอ๊ะ อาราบาน <laughs> ครับ ที่โยนปูมไว้นี่ก็สิให้ด็อกเตอร์เขาหว่านก่อนเนาะครับเนาะ ฝั่งพุ้นก็สิให้เพื่อนย้วยหว่านครับ ครับ ทางพุ้นก็เตรียมมาแล้วครับพุ้น โผล่ยังทางพุ้น คือท่ายังจ่อ อย่างหน้า
ก็คือยัง
เหลือพี่บาทหัวหยองครับ บ่ทันมาครับ แล้วก็ดูกรู มื้อนี้สิเป็นคอนเทนต์ย่างและจี่ใช่ไหม ย่างและจี่ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลา 10 โมงกว่าเนาะครับเนาะ
ทุกวันไหนวะ
ฮะ นั่นละ เอาขึ้นย่าง เธอพูด เพื่อนทางพุ้นบอกว่าเดี๋ยวก่อนว่าซั่น ปอเตรียม อ้าว หนึ่ง สอง หว่านพร้อมกันนะครับ สาม เอ้า ขี้ไก่
เฮ้ย ใครยิงเจ๊เองนะ
ครับ ตัวนี้เป็นแหถี่นะครับ 2 เซน 5 ครับ ให้หว่านนำเขาแหน่จักหน่อยก็ยังดี ตัวนี้คันว่าหว่านหมักไว้ก็คือปลาดุกแน่นอนครับ คันว่าถืกตอเด้อครับท่านผู้ชม ตอหรือขอน นี่ มีไหนด็อกเตอร์ เมียไผเมียมันครับ ครับ เดี๋ยวตามชมผลงานกันเนาะครับเนาะ ว่าสิคือบ่ กะถ้าทีมงานอีกหลายคนอยู่ครับ ตอนนี้กะหว่านใส่ไว้ก่อน แล้วก็สิพากันรื้อเนาะครับเนาะ คือจั่งทางพุ้นเนาะครับเนาะ ทางพุ้นมีไม้ก็สิเอาไม้ขึ้นก่อนครับ ได้หรือบ่ได้หรือจั่งใดก็ติดตามให้กำลังใจนำเด้อครับเด้อ ครับ ทางพุ้นเพื่อนย้วยเขาเอาแหใหม่ครับ เปิดฤกษ์เลยครับ แหใหม่ กี่เซนหำ
2 เซน
2 เซนนะ วืดสราว หมักแล้วสราวเลย แตกว้าว ครั้งแรกครับ ครั้งแรกลงน้ำครับ
โอ้โห สาเอ็กเนี่ย
เดี๋ยวก่อนที่ ทีละคนวะ หนึ่ง สอง วึด อี บ่ขาดแต่จอมครับ
มาตรฐานวะ เกือบแตกทั้งจอมดิเมื่อกี้
กระนุย โน โน ขาอ่อนไปเฮ็ดหยังเมื่อคืนนี่ บอกแล้วว่าจะกินน้ำท่อมหลาย
ยัง
อ้าว หนึ่ง เสีย โอ้ย ขี้ไก่อีหลีวะ
นี่เนี่ย
น้องนะครับ น้องนะ เสี่ยงเมียงครับ เสี่ยงเมียงหัวโล้น นี่ตรงนี้แหละนี่ มันขึ้นตรงนี้แหละนะ
แตกไหมนี่
แตกนะ คันหว่านแหนี่บ่แตกนี่ ไปบวชอีกรอบไป
บวชอีกรอบก็เคยแต่จะสึกทีนี้ อยู่เป็นเจ้าอาวาสเนี่ย
เจ้าอาวาสดีกว่า
กันโอ้ยจะย้วย
ไม่ มัน แหมัน ด้านมันเล็กนะ
หนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย เบิ่งมาดครับ ใส่แว่นหว่านแห
มันจะติดตรงเนี้ย เดี๋ยว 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 เอามา
โอ้
เน้นแต่ตัวใหญ่บ่
มาดเกินครับ แตกบ่เนาะ
อ่ะ ตรงไหน ตรงไหน
นั่นละ โอ้ <laughs> ปล่อย ปล่อย ถูก ยังไงก็ถูกครับ เดี๋ยวสิให้ด็อกเตอร์เบิ่งตัวนี้ก่อน นะ มาทางนี้ก่อนนะ นะ เห็นแต่หมวกครับ อ่ะ รอเขาแล้วครับนะ ถือว่าหำ
ถูกอยู่ตัวหนึ่ง
ปลาหยัง ปลาเข็งบ่ บ่
ใหญ่บ่ ใหญ่อยู่
อือ แหนี่หาวเลย
หาวไปมาถึงรำที่รักนะ
ไหน อันนี้แหใคร
แหน้านี่แหละ
งมไหม
นี่ อ่ะ ดูตัวนี้ก่อน ทีละอัน หล่อโพดหัวหน้า
ขอมาดก่อน ใส่แว่นดำน้ำด้วยนี่ ลึก
แว่นตากันแดดมุดน้ำครับ มันก็เกินคน สุดยอดแล้ว
ตรงไหนวะเนี่ย
นั่นแหละ
เอา
ตึกบัดเว้นบัญไรเอาเบียร์
ถูกไหม
ลึกเกินไป นี่มาแล้วตัวหนึ่ง เห็นไหมนี่
เออ อย่าเพิ่งปลด
นี่วะ
หามาเลย
ปลาอะไรน้อยกว่าหำแข็งอีก นั่น ตัวที่สอง
ปลาตอง
นี่ปลาขาว
แต่มันมีกระปุ้ยขึ้นเลยนะ โดนไหมด็อกเตอร์ เออ ได้เสยแล้วพุ่นไหม หว่านแหบ่แตกไหม ตึกตักไหม
ตัวแต่ปลาเสื่อมปลาอะไรเต็มแหอยู่นี่
ปลาเสื่อมปลาเพชรเตี้ยอะไรยกมือโชว์จะ
ทำไมบอกว่าไม่ตึกตัก
มันไม่ตึกดิ
เอ้ย เกือบเพลวครับ ครับ ตอนนี้ก็สิลงไปงมปลาเนาะครับเนาะ เขาว่าพ้อปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่ง จักแม่นบ่แม่นครับ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ บึดบัด โอ้ย น้ำคือเย็นแท้ โอ้ย เย็นแฮงครับ เฮ้ย จับบ่ติดเลย
โอ้โห ไม่ใช่ตัวนั้น ตัวนั้นน่ะพันไม่เร็ว
โอ้ย บ่เห็นดอกครับ หาเอา โอ้ย เจ็บซะเลยวะ เอาปิดกล้องเลย
ปิดตรงไหนอะ
โอ้ย ติดว่ะ
ตัวนี้บ่
ฮะ ปิดตัวบนนั่นแหละ โอ้ย ใหญ่ๆ อันนี้มาใส่เด้ <laughs> ตัวนี้มาพ่อ ป๊าด ว่าแต่ตัวใหญ่ตัวพี่ครับ แต้มแรกแหกหมานครับ ไปเอาตัวมาใส่มา ปิดตัวบนเลย วันนี้เห็นตัวใหญ่ครับ ใส่โลครับ คิดว่าใส่โล บ่ฮู้ว่าสิได้บ่
ไหนวะ
ในแห
นี่ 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 อยู่นี่ อยู่นี่
ไหน นี่ นี่ นี่
นั่นนี่ ใช่ไหม ตัวใหญ่ไหม ไปนู่น อ้อม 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 อ้อม
ไปทางขา
อ้อมไป อ้อมไป
ไหนล่ะ ตัวนี้ตัวเล็กเว้ย
ถึงตัวเล็ก ตัวเล็กออกมานี่แล้ว
ยะ ตัวใหญ่ไปใส่วะ
นั่นแหละ
ท่มเกลือไหนนะ ใส่โล่อะ ขาอยู่ในขาครับ อยู่ในขา โอ้ย ขาเขา ขา ฮะ เอาขาเขาเสือก ไหน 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 โชว์หน่อย เว้ย นี่แหละ ตัวนี้แหละ เอาออกมาแม่
นี่บ่ เฮ้ย มันมีตัว
มันเหมือนตัวใหญ่กว่านี้นะ
ใหญ่กว่านี้ เอ้า ไหนขาเฮีย
นี่ผมเลือกดูรุ่นนี้เลย
ไม่ ไม่ เขาว่ามันใหญ่กว่านี้เลย
จะโดนใหญ่กว่านี้
อ่ะ
โอ้ย อย่างนี้มันจะอยู่เยอะ
ดู เดี๋ยวหาตีนแหก่อน
จกเลย
ตีนแหอยู่ไหนวะ
อันนี้เป็นแหเอ็นครับ งมยากแน่ครับ
ตีนแหอยู่ไหน เอาไปทางไหนล่ะ
นี่เด้ตีนแห โอ้ย จกเหงือก
ไหนวะ ไหนดู
โห มันขึ้นยกขึ้นมาปานนี้ อ่ะ อย่าให้หลุดเด้อ กดกับเขาเด้
ถ่ายนะ ถ่ายกระดามหมอ
นี่ นี่ กำคอเลย
บ่เห็นวะ ไม่ มันออกหรือบ่
จับไว้อยู่เลยนะ กำหัวมันก่อน
เดี๋ยวนะ แกะออกจากนี่
เอ้ย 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 แต้มแรกแหกหมานครับ ครับ หาเบิ่งตัวต่อไปครับ ครับ ตัวหนึ่ง โอ้ นี่แหละคู่กันครับ หาตั้งนาน <laughs> อ่ะ จก จกเลย อ่ะ ยกขาเลยครับ นั่นแหละ อ้าว หลุด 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 เอาไปใส่ถุงเลย ใส่ถุงเลย โอ้ ได้กับเขาแล้วครับ
เดี๋ยว
หาไปเห็นครับตัวใหญ่ อึ๊บ อะไร
ไปไหนแล้ว
เอ้า <laughs> ท่านี้นี่ท่ะ เฮ้ย เห็นปะ
มันดุดอยู่เว้ย
นึกว่าเขาเหยียบอยู่แล้ว
เหยียบอยู่แล้ว มันดิ้นแรงว่ะ อู้ โลแน่ตัวเนี้ย
ถือตัวใหญ่ปะนี่
ใหญ่อยู่
ไถ โอ้ ปลาตะเพียนครับ แต้มแรก แต้มแรก ปลาตะเพียนครับ อ่ะ จก ปลาเลี้ยง
จกก่อนดิ
สวยๆเลย เอาไหมด็อกเตอร์ คาดว่าสิมีตัวใหญ่อีกอยู่ครับ
หลุดเนาะ
หาทำ ไหน เออ เดี๋ยวก่อน จึบ คือบ่ตัวแต่ อู้ คือบ่ คือบ่ ใส่ ใส่ ใส่
เอา เอา
โอ้ ของแท้ ของแท้ จะได้บ่ดิ จกเอาติ
อย่าดิ้นเลย
ให้ลุ้นมือนะ จงเหงือกนำ เออ หัวโลนนี่คือเว้ย ปื้อ บักใหญ่เลยครับ บักใหญ่เลย ตัวนี้แหละครับ สิได้ย่างกินข้าวนี่ เนาะ ด็อกเตอร์เนาะ ย่างตัวใหญ่ๆ เนาะ กินข้าวเนาะ โอ้ ขึ้นแล้วครับ ต้องใส่ลากครับ ต้องวิธีลาก
มัน
ให้อ้ายกินแหน่ แซ่บบ่
หอมอร่อย กรอบ
คักๆ ว่ะ
คือเบิ่นกินแหน่
น่ะ ตัวแห้งอยู่ดิ
ครับ เอาตัวใหญ่เลย กับปลาตะเพียนน่ะ บ่เบิดหรอก สองตัวพอบ่เบิดหรอก
โอ้ย อันนั้นเขาไปใส่เถอะ
อยู่ไหน
ย่านตัวใหญ่ๆ นี่ทับตายนะ
ตายหรอก เทไปเลย
ตัวใหญ่โพด
หาใหม่มาละ
โยนใส่เกลือเลย โยนใส่เลยเดี๋ยว
แม่นบ่
โยนมีดอยู่ในกระเป๋าอ่ะ
มันบ่คลาสสิกเด้ครับ ย่างตัวใหญ่เลยครับนี่
นี่หยัง
ไม่เจ็บหลาย
ว่ากินหยัง
เขาก็ห่อมาครับ เบิ่ง อู้ย อาเพื่อน คันกินซ้ำมันสิอยากหยัง โอ้ย ร้านมันนี่ ใส่มึงหักเบิ่งมันแซ่บบ่
เจ้า พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
โอ้ คือพวยเสยว่ะ บ่ เบิ่ง เบิ่งบิตัวนั้นเบิ่ง โอ้ พวยเสยครับ
บ่หอนมือ เฮ้ย บ่ไปรู้ๆ เลย
มาเด้อพี่น้อง
กินมัน
กินมันฮองท้องกันครับ
กินเฮา กินเฮา บ่แม่นมัน เฮา เฮา เฮา
หอมเลย
ยาวอย่างนี้เลยนะ
แซ่บเป็นตาหน่ายเนาะ
อ่ะ เพื่อนกันรัวครับ
เออ แซ่บหลาย
หักคอว่ะ
โอ้ หงอ เงอเงอกะ
ยังสีนะ
อันบ่อยู่เลยนะ มันอ่อนเลยนะ
อื้อหือ
เม่ง เนี่ย เม่งทั้งงาน น้ำฝนช่วยชีวิตหมดเตี้ยเถอะ บ่มาเลยนะ บ่มาเลย บ่หยังเลย นี่ตีไว้ประมาณจัก 8 ขีด ขนาดได้อร่อยลั่นทุ่ง เพราะมันคือเหรอ
คือแต่
ไปอยากให้เขาถูกว่า แต่ว่าเดือน 2 เดือนเขาเฮ็ดเทื่อหนึ่งได้ บางเทื่อ 3 เดือนเฮ็ดเทื่อหนึ่ง
คลิป ปลาไว้สายลุย เอ้ย ปลาไว้สายชน
ครับ สุกแล้ว
ลุกเลย
ตาขาวก็กินได้แล้วครับ
เหยียบเหยียบเด้อ
ตาขาวก็กินได้แล้ว
ต้องปุ๋ยเลย
จ่อยจ่อยจ่อยเลยครับ
มากินยิ่งปลาอยู่นี่
ตัวใดสุกเฮาก็เคลียร์ออกไปกินครับ ตัวใดบ่ทันสุกเฮาก็จีไว้ก่อน
ตะเพียนมี แต่ว่าตัวนั้นตะเพียนแท้ๆ ว่ะ
ตะเพียน
ปลาตะเพียนน่ะ เบิ่ง เบิ่ง มันบ่วะ
มันอยู่ โอ้ บ่แม่นมัน ปลา ปลา นั่นเด้มัน
มันเกือบหมดแล้ว
อุ้ย เสือ ย่างเสือด้วยไหมนี่ เอาเสือเหยียบหน่อย บัวย้วยมานั่ง
เดี๋ยวบินวะ
บ่บิน เขากินเฮง เขากินเหล้าขาวพุ่นตัว ก็มีน้ำเปลี่ยนนิสัยนิดหน่อยนะครับ พี่ชายใหญ่กำลังมานี่ ไปตามเอาบัก 88 เทื่อละ
แซ่บๆ บ่มา ครับพี่น้อง แซ่บๆ เด้อ
หัวขาด
มา
ปลาหัวขาด
หัวขาด คอมันขาด
ครับ เอ้ย สวยๆ นะครับนี่
เดี๋ยวครับพริก
นี่ อู้ มัน มัน อุ้ย
พริก
มันจะอยู่
นี่ครับ ตัวนี้นี่ คันคนบ่หน้ามึนนี่ดีกินบ่ได้เด้อครับนี่
กินบ่ได้เลย มึนแฮง
อันนี้มึนแฮง กินได้
เทเลยแม่ เทเลยแม่ ไอ้น้ำจิ้มแม่
เออ ไฟดาด อุ้ย
เทเลย
เขาซื้อไหม ของบ่อยู่ใช่ไหม
บ่เหนียวซ้ำ
บ่เหนียวซ้ำ
มาเยอะมา
โอ้ย มือก่อนเด้อนี่
มาปอมา
มา มา อุ่นย้วยบ่
อาจารย์แกะตัวใหญ่ๆ มึง อาจารย์ แกะ
โอ้ย
เอาเบียร์ลงเลยกันนะ
โอ้ บ่ได้บอกตายาย
มาเด้อ ตายายกินนำกันเลย
มาเออ มาเด้อ ก่อนที่แกะปลาให้น้องก่อนครับ เดี๋ยวเอาไอ้หัวปลาตะเพียนวางไว้ก่อนครับ ขั้นแรกเขาต้องจังซี่เด้อครับพี่น้องเนี่ย เขาเอิ้นเอากระดูก เอาเกล็ดสันหลังออกก่อน มันจังสิแซ่บครับ เกล็ดสันหลังออกไว้ เกล็ดสันหลังออกเสร็จแล้ว
น้องมวยบ่ โยนใส่ไฟเลยพี่
เขาก็เลยเอาอันนี้ออกก่อนครับพี่น้อง
ปอกเปลือกบ่
ปอกเปลือกครับ ปอกเปลือกละ
เอาเด้อ เอาเด้อ
พี่น้องเด้อ ปอกเปลือก
ท่านผู้ชมกินข้าวนำกันเด้อ
พอจะปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ อันนี้ครับเปลือกมัน ไล่เข้าไปครับพี่น้อง อ้าย มันเป็นตาแซ่บแท้ เขาเรียกว่าปลาลอกคราบครับ นี่ฮะ บ้านเฮาคือปลาลอกคราบ ว้าว มานี่ผู้ใดลุยก็ลุยเด้อ
อ่ะ คำใหญ่ๆ มาพี่ คำใหญ่ๆ
เอ้ย ฮะ น้ำพริกอีกจักหน่อยหนึ่ง
มาเด้อ มาเด้อ ท่านผู้ชมกินข้าวนำกันเด้อ ทางเมืองนอกมาเด้อ มาเด้อ มื้อนี้บ่ได้กินบักโก้เด้อครับ มื้อนี้กินปลา กับทีมงาน ทีมงาน ทีมงานขาลอย
หาว่าอะไร
ปลาแดงถึงตะแบงเตียบก็ไม่ลอยได้ไง
โอ้ย
โอ้ย จะได้เททิ้ง
ก็มือมาโดนนี่ กำลังสิว่าจะเอาหัวมันนี่
นะ แก็บกบบ่
แก็บกบ
มาเด้อครับเด้อ กินข้าวเด้อ
มาพี่เอ้ยเข้ามามา
กินข้าวแล้วก็สิพากันกลับบ้านครับ โอ้ ขอบคุณครับ น้ำรองคอ พอแซ่บๆ เออ อาตาล
เขาบ่มีคนกินดอกมั้งเขา
มึนบ่นี่
บ่มึนอยู่บ่ได้ดอก
โอ้ ขันมึนกินได้อยู่ซั่น
ครับ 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 เขาเด้อนี่ เขาเด้อพี่น้องเด้อ เขาเด้อ อุ้ย เบิ่งเนี่ย เขาข้ามเขานี่แม่ มัน
คำใหญ่ๆ ครับ คำใหญ่
เขานี่ไปลักเขามาเดี๋ยวนี้เขานี่
เขาลักเขามาอีก เออ มาจับจับสิ
เขาหูแล้วเขาอยู่ใส่ คำใหญ่ๆ ครับ คำใหญ่
เจ้าของเขาบ่ฮู้ดอกเขาอยู่ไส
เจ้าของบ่ฮู้อีก
บ่ฮู้ดอก มั่ว
มั่ว อ๋อ ข้าวอะ
มั่วแต่นอกอยู่สิเคยสิฮู้บ่
อ๋อ
แซ่บครับ แซ่บ แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
ปลาตะเพียนเนี่ย โอ้โห มันแรง ปลาช่อนก็มันดูสิ หนังปลาช่อนเนี่ย
คันได้แล้วไปกินอยู่บ้านบ่แซ่บเด้เนาะ
บ่แซ่บแล้ว
แต่ก่อนนะ หว่านแหจีแต่บักหอย ย่านแต่บ่ได้ปลาไปเฮือน
โอ้ย บ่เห็นดอก
มาเด้อ ปลามาต้มเด้อ บ้านเต็กเอง เดี๋ยวเขา
ปลานี่ต้องต้มเลย ได้ตัวไหนต้มตัวนั้นแหละ
บัดเขาต้มแล้ว แกะยืงทีพอกเด้อ
ขนาดปลานั่นเน่าเลย แต่ก่อนนี่เน่าแม่นโอนไหมนะ สิเลย
แต่ก่อนไปยิงหนูนี่
เม็ดตะกายบอกว่าปลาที่ได้ใหม่ๆ เนี่ย ต้มให้กีอีหยังกินให้หมด เดี๋ยวตอนแรกจังเขาเอาปลาไป
ขันไปยิงหนูเนี่ย ขันได้หนูตัวแรกนี่เฮ็ดกินเลย ที่ได้บ่ได้ก็ซ่าง
ไปหว่านแหอยู่กับปู่กับย่า อยู่บ้านของลาว โอ้ บ่แม่น เออ สะพานของตาเท่งอะ
แต่ก่อนมันเลิกเนาะ แต่ก่อนเนาะ
บ่แย่ ไอ้ย่อยแย่ไหม แย่ไปหม่องสะพานขาวเขาทำบุญไหม สะพานที่ว่าเขาเฮ็ด
เออ มันปลาหลายเลยนะ ของ
2 ทุ่มอะ เอาปลาไม่หมดนะ ปู่พิมพ์ยา
มันเป็นห้วยหน่อยนะ
ห้วยหน่อย
ห้วยหน่อยขึ้นปลาย่าง
โอ้โห ได้ทุกคนแหม แหหนึ่งเนี่ยจับจนเบื่อ แหหนึ่งก็จับจน 2 ทุ่มบ่หมดแหม ตาล 2 ทุ่ม เลยบอกยาพากันพ่อไป ไป ผมสิเลิกอันนี้แล้ว นู้ย ปลาเลยเราไป ปลากันมาให้กินสมัยก่อนเนี่ย อู้ปลาพี่บ่ามันมาหลายเนี่ย
อันนี้ครับ ปลากระเพียน เอ้ย ไม่ใช่ ปลาตะเพียนครับ โอ้ย เหลืองเป็นตาแสบแฮงครับ แต่ก็ อันนี้ระวังครับ กลางหลายครับ
บอยเอายัง เองยกเลย อันนี้ยกขวด
มีอยู่ส่วนตัว
บ่ ไปซื้อใหม่ก็ได้ตัว
อู้ ปลาตะเพียน อำลำพี่
ก็บอกว่าปลาตะเพียนมันแซ่บ
ปลาที่อร่อยที่สุดคือปลาตะเพียน
กระดูกเยอะที่สุดก็ปลาตะเพียน
ปลาฉลาดเยอะ
จุ จุ จุ
ช่วยแห ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บแหแล้วครับ ได้เวลาบ่าย 3 แล้วเนาะครับเนาะ กะสิได้พากันไปหาหยอดเหยื่อยิงหนูครับ
เออ ได้คืออยู่
หากแล้ว
อาจารย์คือเป็นแนวนั้นวะ เพิ่นชนะไก่เด้อครับมื้อนี้ ผลงานก็ได้แน่อยู่ครับ ได้หลายอยู่ครับ อันนี้แบ่งกันก็ได้ผู้ละ 2-3 โลอยู่ บ่ได้เอาหลายเนาะครับเนาะ เอาแค่ เดี๋ยวอยากก็ค่อยเอามาหากินเอาใหม่ คันสิสูบมันก็เบิดเทื่อเดียวครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็พากันมาหาหว่านแห จี่ปลากินข้าวข้างสระเนาะครับเนาะ ครับ ก็คลิปนี้ขอจบไปเลยเนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ